สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับ ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอจะมัดรวมเอาเจ้าโคโลคาเซีย บอนใบสีดำที่มีเขม่า สวยงามแบบนี้ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับ ว่าตกลงเจ้าโคโลคาเซียประเภทนี้ยังคงเป็นที่ชื่นชอบของตลาดอยู่หรือเปล่า ที่อยู่ข้างๆตรงนี้ก็คือบอนดำแบล็กเมจิกซึ่งเป็นต้นไม้ถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่มีราคาค่างวดสูงมากแต่ประการใด แต่ยังคงถูกใจหลายๆคน และนอกจากนั้นแล้วผมเชื่อว่าหลายท่านยังคงทวินหาที่จะมี Black Magic กลาย ซึ่งมีลักษณะเด่นเป็นพิเศษ อยากมีไว้ในครอบครองไว้สักต้นหนึ่ง และที่สวยงามเหลือประมาณเลยครับ มือเย็นก็อยากได้ต้นนี้กลับบ้านเหมือนกัน ก็คือ Black Magic ด่าง ด่างแบบอยากยกไปไว้บ้านจริงครับ ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอมาที่บ้านไร่ปลายเดือนแล้วมาสอบถามคุณติ๊กว่าตกลง มันยังไปได้ไหม ไม่ว่าจะเป็นบอนดำแบล็กเมจิกแบล็กเมจิกด่างแบล็กเมจิกกายโมจิโตะหรือต้นอื่นๆอีกมากมาย ไปตามกับมือเย็นสตูดิโอกับบ้านไร่ปลายเดือนครับ เช่นเคยครับ ใครที่เป็นแฟนมือเย็นสตูดิโอ คุ้นเคยกับผู้หญิงคนนี้นะครับ คุณติ๊กนะครับจากบ้านไร่ปลายเดือนนะครับ ต้องบอกก่อนวันนี้คุณติ๊กมาทุกครั้งผมได้รับคอมเมนต์เยอะมากๆว่าบ้านไร่ปลายเดือน ติดต่อยังไง ผมก็คอมเมนต์บอกว่าอะไรนะ ให้ตามไปดูที่เพจบ้านไร่ปลายเดือน ถ้าสะดวกให้เบอร์โทรขึ้นเลยครับ เราจะขึ้นตรงนี้เลย
ขึ้นในเหตุเลยขึ้นทุก5
ขึ้นเบอร์
วิ
ขึ้นเลยขึ้นเลย0
0821950101 ค่ะ
อีกทีครับผม
0821950101 ค่ะ
สนใจต้นไม้คุณติ๊กต่อไปนี้นะครับ โทรคุยกันเองไม่ต้องผ่านมือเย็นนะครับ <laughs>
ค่ะ
ขึ้นมาให้ดูเลยเนาะ
ค่ะ
วันนี้คุณติ๊กด้วยความตั้งใจของผมก็คือว่าเราเห็นตลาดโคโลคาเซียเนาะ
ค่ะ
แหมมันช่างมาไวไปไว
มา ไวไปไวใช่ค่ะถ้าไม้กระแสต้องทำใจแบบนี้เนาะ
เนาะเหลือเกินเนาะ ต้องทำใจ เพราะว่าความต้องการของตลาดมันก็ถูกเติมเต็มไปแล้วเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีความต้องการน้อย ราคามันก็ต้องถอยลงมาเนาะ
ค่ะ ถอยลงใช่ค่ะ
แต่ทีนี้มันมีโคโลคาเซียอยู่จำพวกหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งผมโปรยไปก่อนหน้านี้แล้วก็คือโคโลคาเซียที่มีใบดำ
อ่าฮะ
สีเขม่าเนาะ
ใช่ค่ะ
ด้านๆวันนี้จะไม่มี
ค่ะ
Diamond Head จะไม่มี Black Coro นะครับ เริ่มต้นเลยคุณติ๊ก
ค่ะ
เจ้า Black Magic มันยังคงไปได้ไหม
แบล็กเม ไปได้เพราะว่า Black Magic เนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายดูแลง่ายเนาะไม่ว่าจะเป็นสถานะไหล ตัดชำหรือว่าอยู่กลางแจ้งกลางแดด
ไปได้
ไปไหนมาไหน10 วัน 20 วันเดือนหนึ่งก็ไม่ตายนะคะถึงแม้แต่ผ่านการขนส่งที่ทรหดของเมืองไทยใช่ค่ะตัวแรกต้องเลี้ยงแบล็กเมจิกให้รอดก่อน
ขนส่ง ใช่
ค่ะ
เลี้ยงแบล็กเมจิกให้รอดแล้วก็มีลูกมีหลาน
ใช่ค่ะ
แตกหน่อออกมาเยอะๆ
ใช่
เนาะแล้วก็เป็นต้นไม้ที่ยังคงมีเสน่ห์ของเขานะ
ใช่ค่ะ
ก็คือใบดำเป็นเขม่าแล้วก็ก้านดำเนาะ
ใช่
ซึ่งจะมีแบบสีแดงเลือดหมูนะครับเจืออยู่
สี แดงเข้มเนาะค่ะ
ก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีเสน่ห์เลยถ้าเอาไปวางอยู่ในท่ามกลางต้นไม้สีเขียวๆแล้วก็เขาโดดเด่นแน่นอน
โดดเด่นแน่นอนค่ะ
ทีนี้มันจะมีพี่น้องของที่ตั้งต้นมาจากบอนดำแบล็กเมจิกล่ะ
เมจิกค่ะ
ก็คือเขากลายมา
ใช่
ดูยังไงว่ากลายคุณติ๊ก
แบล็กเมจิกเนี่ยใบเขาจะสีเหมือนกันทั้งใบนะไอ้ทั้งใบนะคะ
ครับอย่างแรกที่ต้องดู
ถ้าเขาเรียกว่าถ้าอยู่ในสถานะเดียวกันคือแดดเดียวกันน้ำเดียวกันการเลี้ยงเดียวกันนะคะ มันจะเหมือนกันทั้งต้นนอกจากเป็นใบอ่อนเนาะที่จะออกเป็นสีเขียว
ขั้นโฆษณานิดนึงห้ามไปจินตนาการเอาเองนะว่า
<laughs> ด่างหรือเปล่า
<laughs> ด่างหรือเปล่าคุณติ๊กบอกแล้วมี keyword สำคัญมี keyword สำคัญคือเลี้ยงอยู่ในสภาพแวดล้อมเดียวกัน
ใช่
นะครับคือบอนดำแบล็กเมจิกเนี่ยถ้าเกิดเราเลี้ยงเขาในที่ร่มมากๆเนี่ยนะช่วงใบอ่อนเขาจะมีสีเขียวนะ
ใช่ค่ะสีจะไม่เข้ม
ครับผม
นอกจาก ถ้าอยู่ในร่มจะออกเขียวนะคะแต่ถ้าจะไปอยู่แดดเนี่ยสีเขาจะเข้มขึ้นนะคะ
ใช่แล้วก็ได้เขม่าสวยชัดเจนมากๆเนาะ
ค่ะ สวยชัดใช่ค่ะ
ทีนี้มาดูลักษณะที่2ที่ต้องดูเจ้าบอนดำแบล็กเมจิกลายก็คือ มาดูลักษณะอะไรครับนอกจากตัวผืนใบที่จะมีลายด่างแล้ว
นอกจากตัวพื้นใบ ถ้ากลายเนี่ย มันกลายมันจะเป็นเขม่าเนาะสีดำมันจะเป็นเขม่าเป็นลายเขม่าทั้งผืนใบนะคะมันจะมีความแตกต่าง
ครับ
ในตัวของมันเองอะค่ะบางทีก็ เขม่าครึ่งนึงเป็นฮาร์ฟครึ่งนึงเป็นสีออกพื้นๆอะไรประมาณนี้ก็มีสีมันจะเข้มต่างกันอะไรประมาณนี้
จะไม่ได้มีลวดลายเขม่าสีดำนั้นเต็มไปทั้งผืนใบ
ใช่ค่ะบางทีก็มีเขม่าครึ่งนึงแล้วก็สีเขียวครึ่งนึงอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ ครับ แต่ไม่ใช่โดนไวรัสโมเสกนะ
ไม่ใช่ถ้าไวรั
จะลายชัด
สขนนกนี่มันจะต่างกันเลยค่ะ
ครับ
มันจะมองรู้เลยว่ามันไม่ healthy มันไม่สุขภาพไม่ดีนะคะ
จะหงอยๆหน่อย
ใช่ค่ะ
และตัวตัดเชือกที่สำคัญประการต่อมาที่จะบอกว่าเป็นบอนดำแบล็กเมจิกลายก็คือ
ด่างลงก้านนะคะสีก้านเขาจะออกสีน้ำตาล
ครับ ครับ
สลับเขียวค่ะ
ก็จะเห็นได้ชัดเจนแหละ
จะเห็นได้ชัดเจนค่ะ
นะครับต่อมาอีกตัวหนึ่งที่คนที่มีบอนดำแบล็กเมจิกมี ก็ต้องควรจะมีสะสมไว้ด้วย
ใช่ให้ครบ3เป็นซีรีส์นะคะ
ก็คือ Black Magic ด่าง
ใช่ค่ะ
มันต่างกันยังไงคุณติ๊ก
Black Magic ด่างเอาแยกกับ Black ด่างกับ Black กลายก่อนนะคะ Black ด่างเนี่ยตัว ตัวใบมันนะคะสีเขียวกับสีดำเนี่ยมันจะแยกกันชัดเจนที่เรียกว่าสีดำแล้วกันเนาะมันจะเป็นสีม่วงเข้มกับดำนะคะ
อย่างที่ภาพที่เราขึ้นให้เห็นนี่แหละหน้าตาเป็นประมาณนี้
ใช่ใช่มันจะแยกกันโดยชัดเจนนะคะค่ะ
ผืนใบลายจะชัดเจน
ใช่แล้วก็ก้านตัวก้านเนี่ยของ Black Magic ด่างมันจะออกเขียวมากกว่า Black Magic กายนะคะ
จะมีตัดเชือกอยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วก็แต่ไม่ใช่โมจิโตะนะโมจิโตะเขาจะเปรอะไปทั้งใบเนาะเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดู
ใช่ ค่ะ
นี่ก็คือโมจิโตะ อยู่นี่ ใช่ไหมครับ
โมจิโตะใช่
ที่จริงก็มีต้นใหญ่เนาะคุณติ๊กนะ
ต้นใหญ่อยู่ตรงนี้ค่ะใช่ค่ะ
คือโมจิโตะก็จะมีลักษณะของเขาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ก็คือเนื้อใบส่วนใหญ่เขาจะเป็นสีเขียว
ค่ะ
แล้วก็จะมี
พื้นสีเขียวแล้วก็มีรอยเปรอะสีดำกับเป็นเขม่านะคะ สลับกัน
เหมือนเราเวลาเราล้างสีน้ำสีดำแล้วก็สะบัดลงมันก็จะเปรอะเปื้อนแรนดอมนั่นเองนะครับนี่คือลักษณะและที่สำคัญของโมจิโตะก็คือจะ มีก้านสีแดงอย่างนี้ก็ตามแต่ก็จะมีด่างเปรอะ
ใช่ค่ะด่างตามสีใบนะคะค่ะ
ไม่แน่ใจว่าพ่อแม่เขาเป็น Black Magic ด้วยไหม น่าจะต้นทางนะต้นทางน่าจะมี
ใช่ค่ะ
นะครับต้นทางน่าจะมีโมจิโตะยังเป็นต้นไม้ที่ยังมีคนถามหาอยู่
ใช่ค่ะยังมีคนถามหาอยู่แต่ราคาต่างกันจากตอนที่
ขึ้นไปยันแม่ดาวอังคาร
ตอนนี้กลับมาอยู่พื้นโลกแล้ว
<laughs> ตอนนี้ไซส์นี้คุณติ๊กขายอยู่เท่าไหร่
ตอนนี้500นะคะ
500 packing อย่างดี
ตอนที่ขาย 4,000
4,000 เหลือ500แล้ว
ใช่ค่ะ
อ้าวแต่ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับก็คือ หากใครที่ชื่นชอบต้นไม้
ค่ะ
เนี่ยแหละคือราคาจริงเขานี่คือราคาที่เราจับต้องได้
สะสมนะคะ
เพราะว่าเจ้าโคโลคาเซียนะครับ อย่างที่คุณเอ็มเนาะจากมือบอนชากังราวนะครับก็ทำให้เราดูแล้วนะว่าเราสามารถจะปรับปรุงพันธุ์เจ้าโคโลคาเซียเหล่านี้ได้ถ้าหากท่านอยากจะปรับปรุงพันธุ์เจ้าโคโลคาเซียก็ต้องเริ่มสะสมเจ้า
ใช่
โคโลคาเซียเหล่านี้แหละ
โคโลคาเซีย
ครับ
จริงๆต้นแม่ที่ควรสะสมอีกตัวนึงก็คือ White Lava เนาะ White Lava จะเป็นต้นแม่หลายๆตัวที่เป็นไฮบริด
ต้นทาง
ตอนนี้นะคะเพราะลายเขาชัด ที่สุดแล้วนะคะลายเขานิ่ง
เราจะขึ้นให้เห็นนิดเดียวเพราะวันนี้เราจะรวมของดำ
รวมของดำ
<laughs> นี่ครับคุณติ๊กอันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้ก็เป็น Midnight นะคะ นี่ค่ะ
อันนี้คือ Midnight ถ้าเราเปรียบเทียบ เนาะความด่างของมันก็จะ
ค่ะ Midnight ก็จะ
เห็นชัดเจน
ก้านมันก็จะเข้มกว่า
ครับ
ก้านของ Midnight ก็จะดำมืดเลยแหละค่ะค่ะ
ครับ
เข้มออกที่ใบเหมือนกันใบก็จะดำสลับเขียวนิดเดียวนะคะเขียวจะไม่เยอะตัวหนึ่งที่ใกล้เคียงกันก็คือ Black Marble นะคะ Black Marble แต่วันนี้เหลือต้นเล็ก
ครับ
เพิ่งยกยอดไป
คล้ายกับ Midnight
ก้านเขาจะสีอ่อนกว่า Midnight นะคะถ้าเป็น Black Marble Black Marble เนี่ยจะเป็นเขม่าเหมือนกับ Black Magic กลายนะคะแต่ลักษณะใบ Black Marble เนี่ยเขาจะกลมแล้วก็ชูขึ้นมากกว่าค่ะ แต่วันนี้เพิ่งตัดใบไป
ครับ
ค่ะเพิ่งยกยอดไป
และที่คุณติ๊กพูดถึงต้นทางของเขาก็คือ White Lava ใช่ไหม มาโผล่กับเจ้านี่ด้วย
White Lava น่าจะมาโผล่ พวกไฮบริดต่างๆ ตอนนี้ค่ะ ที่เป็นไฮบริดเยอะๆของพวก
ลูกผสมลูกผสม
ลูกผสมตัวหลาย ๆ ตัวในเมืองไทยบ้างในของต่างประเทศบ้าง
ก็ อะไรที่ทำนองว่ามันมีไอ้ลายเหลืองๆแบบนี้แหละ
ใช่ใช่ก็แอดซูมไปก่อน <laughs> แอดซูมไปก่อนว่าเป็น
มีต้นทางมาจากไวลาวานี่แหละ
น่าจะค่ะ
ต้นนี้คืออะไรครับ
Tropical Storm ค่ะ Tropical Storm อันนี้
เพราะใบจะ compact หน่อยเนาะทรงจะ compact หน่อย
ใช่ค่ะใช่ใช่ทรงนี้จะ compact หน่อย อันนี้เพิ่งแคะหน่อไปได้3หน่อมั้งคะ อันนี้
หน่อเท่าไหร่ตอนนี้
เป็นวัยรุ่น อันนี้ไม่แพง คือประมาณไม่เกิน500ค่ะ อันนี้เป็นวัยรุ่นนะคะ ดูจากไหนว่าวัยรุ่น เพราะว่าใบหน้าใบเขายังไม่ได้ ยังไม่ชัดกระดูกยังไม่เต็มใบ ถ้าเต็มใบจะสีจะขาวเยอะกว่านี้ค่ะ
ครับ
อันนี้ยังเป็นวัยรุ่น แต่ว่ามีลูก2รุ่นแล้วที่แค่ไป2รุ่นแล้วค่ะ
ครับอาชีพคุณติ๊กก็ยังเหมือนเดิมนะครับเป็นสาวบ้านไร่
แค่บอนขาย
แค่บอนขายนะครับ
วันนี้ขออภัยค่ะ แต่งตัวเป็นคุณนายไปนิดนึงอาจจะเข้าถึงยาก
<laughs> แต่ราคายังดีเหมือนเดิมราคายังดีเหมือนเดิมเนื่องจากคุณติ๊ก วันนี้คุณติ๊กมาพร้อมกับแว่นตาดำไม่ได้หมายความว่าเป็นไลฟ์สไตล์ของคุณติ๊กแต่ประการใดนะครับเนื่องจากว่าเธอมีปัญหาเรื่องสุขภาพสายตาสักนิดหนึ่งนะครับคุณหมอให้ปกป้องสายตาไว้ก่อนนะครับ
เขาไว้ก่อนค่ะ
แต่ไม่ได้แอบไปดูใครเข้าห้องน้ำใช่ไหม
<laughs> ไม่มีเพื่อนบ้านขนาดนั้น
โอเคนะครับคุณติ๊กครับทิ้งท้ายฝากแฟนๆมือเย็นสักนิดหนึ่งหลายๆท่านที่ มีบอนอย่างโคโลคาเซียติดมืออยู่
ค่ะ
ยังไปได้อยู่ไหม
ยังไปได้อยู่เพียงแต่ว่ามันต้องมาเน้นเรื่องคุณภาพอีกทีนึงเพราะช่วงที่กระแสจริงๆนะคะมันจะขายตัดสดซะส่วนใหญ่
ครับ
หลายคนก็เข็ดในการซื้อแพง แล้วไม่รอดนะคะเอาไปถึงคือตัดสดบางคนดูแลไม่เป็นก็ตายจริงๆนะคะตอนนี้ความต้องการซื้อมันไม่ได้สูงเหมือนช่วงที่กระแสแรงๆนะคะผู้ผลิตก็มีเวลาที่จะชำให้มันเกิดรากก่อนให้มันเป็นฟอร์มก่อนทีเนี้ยคนซื้อก็มีทางเลือกเยอะขึ้นหนึ่งตัดสดเป็นทางอย่าเลือกเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าความเสี่ยงมันสูงเพราะตอนนี้ไม้ราคาไม่แพงแล้วนอกจากแม่ค้าที่ต้องการเอาไปทำจำนวนเองค่ะซื้อตัดสดมันก็จะเป็นวิธีการที่ลดต้นทุนได้ดีนะคะ
ครับ
ในกลุ่มแม่ค้าเอา
เอาไปเพาะเองว่างั้นเถอะ
ไปทำเองไปค่ะ
ครับแต่ถ้าเราปลูกอยู่บ้านเองดูแลเองคุณติ๊กแนะนำว่าแบบนี้แหละดีกว่า
แล้วก็กลุ่มที่ ค่ะ แบบใช่ใช่ค่ะแบบพร้อมส่งใช่ค่ะ
ประเภทแบบนี้นะ แบบนี้แหละ
แบบที่มีรากพร้อมรากแน่นแล้วอะไรเงี้ยค่ะค่ะใช่คว่ำกระถางดูนิดนึงว่า
ครับ นี่
รากมาแล้วนะคะรากข้างบนก็มีข้างล่างก็มีค่ะแล้วได้คุณภาพแน่นอนแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่สำหรับกลุ่มจัดสวนนะคะกลุ่มที่ซื้อไปจัดสวนซื้อไปแล้วตั้งมุมสวยเลย
ครับ เจ้าของบ้านที่เป็นเจ้าของสวนก็ดีใจ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าได้ไม้ฟอร์มสวยไปด้วยเนาะ
ไปแล้วสวยเลยไม่ต้องรอเวลาเป็นเดือน2เดือน3เดือน
ครับแล้วก็ราคาจับต้องได้แล้ว
นะคะคน ใช่คนผลิตก็มีเวลาทำอะค่ะ
ครับ
ก็ทำเป็นสามแบบที่ติ๊กว่านะคะ
ครับ
ค่ะ
แต่แนะนำเลยครับทุกท่านที่ยังไม่มีโคโลคาเซียหลายต้นในครอบครองช่วงนี้ซื้อแล้วมีความสุขที่สุดแล้วครับ เพราะว่าราคาจับต้องได้เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็แข็งแรง
ราคาเหมาะกับคุณภาพจริงๆนะคะ
นะครับ
ค่ะ
คุณติ๊กเนี่ยเป็นผู้ที่มาก่อนการนะครับ เพราะว่ามองเห็นอนาคตเนาะนะครับ
ค่ะ
นอกจากคุณติ๊กจะมีโคโลคาเซียที่แคะขายแล้วก็ทันขึ้นยาน
ค่ะ
ไปด้วยเนี่ย
ค่ะ
คุณติ๊กก็มีเจ้าหนี้ครับ
ค่ะ
เจ้า
กล้วย
กล้วยแดง
แดงอินโดนะคะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็เหมือนกันพร้อมกันลงยานเหมือนกันแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็จับต้องได้นะคะ แต่ต้นแม่ที่ไม่ขายหรอก
ครับ
แต่ว่าจะขายแบบลูกแค่หน่อขาย
จริง ๆ แล้วคุณติ๊กก็ไม่ได้มีตอนช่วงที่มันขึ้นยานอยู่นะ
ค่ะ
คุณติ๊กก็ไม่ได้มีต้นที่ได้จากหน่อมานะ
ค่ะ
คุณติ๊กก็ได้มาจากไม้เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ
เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ
ซึ่งตอนนั้นเราก็บอกว่าไม้เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อไม่ดีหรอก แต่คุณติ๊กทำให้เห็นแล้วว่าเนี่ยมันเต็มสวนไปหมดเลย
มันเต็มสวนแข็งแรงด้วยเนาะ
แข็งแรงด้วยนะครับแล้วก็
เหมือน แล้วก็ใบแบบสวยทุกใบเลยค่ะ
ใช่ ลายที่เป็นลายพายุลายเทพๆนี่ก็ขายไปเยอะแล้ว
ขายไปเยอะแล้วค่ะ
ครับ แล้วตอนนี้คุณติ๊กนอกจากจะมีอาชีพแคะบอนขายแล้ว
ก็
ก็จะมา
แคะหน่อกล้วยด้วย
<laughs> ซึ่งถึงแม้ว่าราคาลงอยู่
ค่ะ
แต่ก็ยังไปได้
ยังไปได้ใช่ค่ะ
ยังมีคนที่อยากสะสมอยู่เนาะนะครับ
ค่ะเพราะนี้เราเป็นต้นทุนเนาะ
ครับ
แต่แม่เราคือเราไม่ขายแม่เราขายลูกก็คือแม่มันยังอยู่เราก็ทยอยขายลูกไปเรื่อยๆ
ใช่
มันก็เกลี่ยต้นทุนเดิม
ครับโอ้ย
ที่เรายังคิดไว้
คืนมานานแล้ว
คืนแต่จริงๆก็คืนมานานแล้วแหละแต่ว่าเพียงแต่ว่า
เธอคืนมานานแล้ว <laughs> ครับผม
ก็ยังคิดว่าต้นนี้มีต้นทุนเท่านี้ แต่เราขาย3 หน่อ
ครับ ขายลูกไป
ห้าหน่อก็ได้คืนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับผมก็ทำให้เราไม่ช้ำใจมาก
ใช่ค่ะ
ครับ
<laughs> ขายขำๆไปเนาะ
<laughs> ขายขำๆแต่สิ่งหนึ่งที่คุณติ๊กทำเสมอเลยนะครับเร็วๆนี้เราก็จะมีโปรแกรม
ในอะไรนะ ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เราวางแผนไว้ว่าช่วง 2-3 วันนี้แหละ เราจะเดินทางไกลกันไปแลกต้นไม้กัน
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แต่ว่ามีเหตุอันต้องสะดุดลงซะก่อนนะครับ
ค่ะ
หลังสงกรานต์มือเย็นกับคุณติ๊กเดินทางแน่นอนนะครับ อยากรู้ว่าเราจะไปที่ไหน
ค่ะ
เราจะบอกทุกท่านก่อน เพราะว่าตอนนี้มือเย็นเริ่มมีแฟนที่อยากเจอกันแล้วนะครับ และอีกตอนหนึ่งที่เราอยากจะทำเลยก็คือการไปเยี่ยมชมสวนหรือมุมเล็กๆหลังบ้านของแฟนๆเรา
อ๋อ อ่า ค่ะของแฟนมือเย็นเนาะ
แฟนมือเย็นนะครับ เพราะฉะนั้นพิกัดที่เราจะไปเราน่าจะบอกได้ตอนนี้เนาะ
ค่ะ อ่ะ
เราจะไปไหนกันคุณติ๊ก
โอเค ปลายทางก็เป็นตราดนะคะจังหวัดตราด
ตราดเนาะเราจะไปภาคตะวันออก
ภาคตะวันออกแต่ระหว่างทางอาจจะต้องเป็นมีจันทบุรีเนาะ
ได้เลย
ค่ะแฟนๆมือเย็นก็ติดต่อมาได้เนาะ
ครับ ครับ
ติดต่อไปที่แอดมินของแฟนมือเย็น
ครับ ได้เลยที่เพจของเรานะครับ Facebook Fanpage มือเย็นสตูดิโอของคนรักต้นไม้
ค่ะ
หรือคอมเมนต์มาที่วิดีโอนั้นๆทางช่องทาง YouTube ก็ได้
ค่ะ
นะครับ
หรือบ้านไร่ปลายเดือนก็ได้นะคะอะไรเงี้ย
ครับเพราะคุณติ๊กเป็นผู้จัดการทริปนะครับ จะเป็นคนบอกผมว่า
ต้องผ่านติ๊ก ต้องผ่านติ๊กก่อนนะ
เราจะไปตรงไหนเนาะเพราะว่าโปรแกรมหลักที่เราจะไปกันก็คือ ผมขออนุญาตติดสอยห้อยตาม
ค่ะ
คุณติ๊กไปในกิจกรรมการแลกเปลี่ยนต้นไม้นะครับ เราก็จะได้เดินทางไปอย่างที่เราเคยไปหาพี่วิน
ค่ะหาพี่เดีย
ไปหาพี่เดียนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณติ๊กจากบ้านไร่ปลายเดือนมากๆนะครับ เบอร์โทรอีกที
082-195-0101
ครับ
เราจะขึ้นทุก5วินาที
<laughs> ถ้าหากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่รักและชื่นชอบต้นไม้อยากปลูกต้นไม้อย่างมีความสุขโดยการรู้จักอุปนิสัยใจคอของต้นไม้นั้นพลาดไม่ได้เลยครับที่จะต้องกด subscribe ติดตามมือเย็นไว้และถ้าท่านเป็นกังวลว่าจะพลาด คลิปใหม่ๆของมือเย็นสตูดิโอแล้วก็เชิญชวนท่านกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครและถ้าท่านอยากจะมีบอนดำ ที่ประเภทดำต่างๆเหล่านี้นะครับดำเขม่าต่างๆเหล่านี้ไว้ในครอบครองแล้วก็อย่าลืมติดต่อเธอนะครับคุณติ๊กจากบ้านไร่ปลายเดือนเบอร์โทร
เขาจะเกลียดกัน
โอเคเอาเท่านี้พอนะครับครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ